You so lovely และมี butterfly ที่บินอยู่ลายล้อมเธอ แต่ช่างโชคดีที่โลกนี้มีคนดูกดไลค์คลิปนี้ให้แต้ม กดไลค์ กด subscribe กดไลค์ กดไลค์ โอเคครับทุกคนคงจะกดไลค์กด subscribe กันละ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม TAMMER นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปเล่นเซตปืนที่แบบมันฮิตแบบมันฮิตกันในอดีตนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย skin ปืนแบบ EVO ปืน up level มาให้เต็มไปหมดเลยนะครับผมหลายๆคนก็อาจจะลืมเซตโหดๆในอดีตไปแล้วนะฮะซึ่งเซตที่ในอดีตที่ยังเป็นยุคอัดตัวยุคปี 2 ปีก่อนนะครับผมที่แบบผมมาเล่น ฟรีฟาย เลยนะฮะนั่นก็จะเป็นเซตนี้ครับทุกคนใครอยากให้เล่นเซตอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เยอะๆนะครับผมก็กดไลค์ subscribe คลิปนี้นะครับคอมเมนต์มาได้เรื่อยๆเลยวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเป็นเซตสกาไททันกันนะครับผม จะเป็นสกาไททันหรือสกาชมพูก็ได้นะครับผมเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยฮิตมากนะฮะสกาไททันสกาชมพูเนี่ย shotgun นะฮะเดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็จะมีซองอโพคาลิปนะฮะอพอคาลิปหรือไม่ก็ไอซองมังกรสีเขียวนะฮะซึ่งแต่ก่อนนะครับตัวที่ฮิตมากๆเลยก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมซอง Codename นะฮะ Codename สเกลหรือซองกะโหลกม่วงนั่นเองนะฮะคือแบบโคตรฮิตเดี๋ยวผมจะกลับไปเล่นกันเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะเอาไปเล่นกันเลยฝากคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์ subscribe กดติดตามด้วยนะครับใครอยากให้เล่นอะไรคอมเมนต์มาได้ตลอดเลยนะครับอยากให้ไปเกรียนคนปั่นคนในแชทในอะไรบอกได้นะครับผมโอเคถ้ากดไลค์แล้วเนี่ยเราไปเล่นกันเลยครับทุกคน let's go boy เอาละครับผมทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการกระโดดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมภารกิจของเราวันนี้นะครับนั่นก็จะเป็นการไปหาปืนอาสกาไททันแล้วก็ซองยาวโค้ดเนมนะครับผม แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าเท่าที่ผมแบบตั้งแต่ซองควงเข้ามาเนี่ยผมยอมรับตรงๆเลยนะว่าผมแทบไม่ค่อยได้เล่นซองยาวเลยถ้าไม่จำเป็นจริงๆฮะเพราะว่าเป้ามันบานมากเว้ยแล้วคือมันระยะมันน้อยมากนะฮะถ้าเทียบกับซองควงที่แบบยิงไกลได้แล้วแบบโอ้ยมีคนเอาเคลลี่ทำอะไรจ้าสาวน้อยเอ้ยแล้วเปิดโคโน่ก่อนเผื่อมันสวนตายโอ้ทำไมไม่สวนเราล่ะขอโทษนะแต่ว่าเรามาอัดคลิป เอ้ยซองยาวโอ้โหเอาซองยาวมาให้อย่างนี้ก็แจ๋วสิครับได้ยินเสียงคนเดี๋ยวก่อนได้ยินเสียงคนผมบอกเลยว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเลยคือเป้ามันบานแล้วก็ถ้าเทียบกับซองควงนะซองควง2นัดก็จริงแต่คือยิงไกลได้เป้าไม่ค่อยบานนะฮะคือมันเลยเล่นยากมากเลยถึงแม้ว่ามันจะปรับมาให้แล้วก็ตามไม่มีคนขี่รถมาว่ะเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนขอแจมด้วยขอแจมด้วยคนดีครับหัวแตกไปหิวหนมเอ้ยมีคนว่ะเดี๋ยวขอลองยิงดูนะครับว่าเป้ามันจะบานแค่ไหนทุกคนดูดีๆนะดูดีๆนะครับป้องโอ้โหเป้าบานเลยนี่นะฮะสาเหตุที่ผมแบบ ไม่ค่อยอยากจะเล่นไงถึงแม้ว่ามันจะปรับมาให้โหดกว่าเดิมก็ตามถ้าเขาปรับแบบให้เป้ามันไม่ค่อยบานเนี่ยผมแบบว่ามันน่าเล่นนะครับทุกคน โอเคมีเหรียญว่ะเฮ้ยเราแลกสกาได้นี่ว่ะขอแลกสกาหน่อยลิกินโอเคตอนนี้ก็ได้เซตปืนครบแล้วครับเซตปืนในอดีตสกาไททันกับอาซองยาวโครสเนมนั่นเองนะครับทุกคนนะโคตรเทพ โอเคแถวนี้มีคนโอ้โห นายเผลอแป๊บเดียวเผลอแป๊บเดียวไม่ได้เลยเฮ้ยสองคนเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเป้าโคตร ทุกคนเห็นเมื่อกี้ปะ เป้าโคตรบานนะครับทุกคนแล้วยิงไม่ตายด้วยคือเมื่อกี้ยิงแค่เม็ดเดียวนะคือเป้าบานมากนะฮะโอ้โห คือเนี่ยซองควงเนี่ยยิงผม2 เม็ดตายนะผมยิงมันแบบ โอ้ยเซ็งเลยอะ มาต่อกันตาใหม่ก็ได้โอ้โหเครียดเลย เฮ้ยเซ็งอะ โอเคครับทุกคนหวังว่าจะไม่มีใครโผล่มาอยู่ๆเมื่อกี้มันก็โผล่มาด้วยนะครับผมเลยตกใจนะแล้วแบบ โหซองควงด้วยบอกแล้วซองยาวแม่ง โคเซ็งโอ้โหนี่ไงล่ะกูเจอตุ๋ยอีกแล้วตุ๋ยเก่งจริงๆเลยนะพวกมึงนี่โอ้ทุกคนดูดิครับมันมีแต่ตัวตุ๋ยๆอ่ะตุ๋ยมากตุ๋ยมากตุ๋ยมากดาวไหมโอ้โหมีโคโน่อีกเวนเอ้ย มันมีโคโน่อีกวะครับทุกคน อ้ายทำไมมันตึงอย่างนี้เนี่ย ทำไมตึงจังวะ เฮ้ยมีคนมามีคนมาเฮ้ยมันลงมาตอนไหนวะนี่ไงล่ะกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงเอาดิเต้นใส่เอาดิครับห้าวนักหรอหิวกินข้าวห้าวกินท่าเต้นนะจ๊ะอีกตัวมายังเอ่ยอีกตัวมายังเอ่ยเดี๋ยวขอดูเหลี่ยมมันก่อนขอดูเหลี่ยมได้หรือเปล่าเฮ้ยมันมายังวะหรือว่ากลัวจนหัวหดไปแล้วอะครับขอซ้ำหน่อยเลยแล้วกันเอ้ยมันมานี่โอ้โหเดี๋ยวก่อนมาไวจังวะครับทุกคนอ่ะกูซ้ำกูซ้ำกูซ้ำกวนตีนกวนตีนต้องซ้ำเดี๋ยวขอดูของนายหน่อยแล้วกันว่าจะมีพวกสกงโอ้โห SVD ไม่มีสกาไม่มีซองยาวให้ผมเลยเอา SVD มาแก้ขัดก่อนก็แล้วกันเอ้ยซองยาวเอ้าก็มีนี่มานี่ไงล่ะโคตรแจมมาดิครับผมเดี๋ยวผมจะไปไล่นี่แหละแม่งกวนตีนเดี๋ยวด้าฆ่าได้จะเต้นใส่แม่งเลย โอเคครับทุกคนไปไหนจ๊ะมันไปไหนจ๊ะมันน่าจะหลบมาทางนี้นะครับผมเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวบอกนะว่ามันไปซื้อที่ชุบมาแล้วโอ้โหชัดเจนแม่งซื้อที่ชุบมาแล้วครับเพราะว่ามันดาวไงแปลว่ามันน่าจะชุบไอ้นั่นไปแล้วเอาดิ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 กวนตีนเนี่ยเก่งแต่ตุ๋ย จักรูเก่งแต่ตุยเก่งแต่ตุย เดี๋ยวเราจะฆ่านายด้วยระเบิดแล้วกันโอ้โหโคตรหยามเป็นการฆ่าที่แบบโคตรหยามเก้อเลยนะครับตายไปดิตายไปดิไปเรียกเพื่อนมานะจ๊ะ ผมนึกว่ามันจะมาชุบไอ้วงชุบนะฮะมันซื้อเหรียญเลยไอ้นี่แม่งแน่นอนเอ้ยตะกาไอ้นี่แม่งแน่นอน โอเคครับแต่ผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจกับซองยาวนะฮะถ้าผมเล่นกากยังไงขออภัยด้วยนะครับคือทุกคนส่วนมากก็เล่นแต่ซองควงกันอยู่แล้วอ่ะคือซองยาวนี่มันยากมากหรือผมขาดฝึกด้วยก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่ามันต้องเล่นระยะใกล้จริงถ้าไม่ใกล้จริงมันแบบเอาไม่ลงจริงๆนะครับทุกคน
Okay.
มาเมืองนี้โอ้โหไม่มีคนเลยอ่ะคือผมเดินวนหาคนต้องนานนะแบบคนก็หายากทุกตาเลยอะครับทุกคน โอ้ my god ใครอยากให้เล่นปืนอะไรบอกได้นะครับบอกได้เลย เล่นให้ได้เรื่อยๆนะครับเราทำคลิปเพื่อความบันเทิงหนุกๆกันอยู่แล้วเอ้ยมีคนยิงกันนู่นไงโอ้เป้าไม่ล็อกเอ้าเนี่ยเกมด้วยเป้าไม่ล็อกด้วยสังเกตหลายตาละมาดิครับมาดิครับเอายิงกันเพลินยิงกลันเพลินปลายกระบอกปืนโอ้โหยิงกันเพลิน ไหนขอพี่สักตัวได้หรือเปล่าอ่ะน้อง หลบเก่งนะเราอะหลบเก่งนะเราอะไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะอ้าวดึงหัวโอ้โดนแค่เม็ดเดียวเอ้าติดแค่เม็ดเดียวเฉยมีอีกตัวครับมีอีกตัวนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะเดี๋ยวก่อนกลางโคโน่โอ้โหลนผมไม่ค่อยมันเอ้ยมันมาทางนี้มันมาทางนี้จะลองแลกปะล่ะลองแลกด้วยซองยาวไหมล่ะคุณผู้ชมลองแลกโอ้โหโอ้โห เกือบตาย ผมยิงโอ้ ผมยิงตั้งกี่เม็ดวะเนี่ยกว่าจะตายทุกคนยิงจนแม็กหมดอะทุกคนก็ดูเอาถ้าเป็นซองควง2 เม็ดมันตายไปแล้วเอาไปล็อกอย่างเงี้ย มาดิมาดิอัดตัวอัดตัวยับยับอะครับฟอน66โอ้โห ทุกคนฮะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่าเล่นเลยครับผมบอกเลย มันต้องเข้าไปยิงใกล้ๆแบบถ้าเมื่อกี้ผมขยับเข้าไปใกล้ๆน่าจะได้อยู่แต่คือผมแบบติดเล่นซองควงไปแล้วผมเลยเว้นระยะนะฮะคือง่ายๆซองควงยังไงก็ดีกว่านะครับผมซองควงยังไงก็ดีกว่าเฮ้ยโคบสี่ว่ะเฮ้ยมีตัวยิงสไน มีตัวยิงสไนก็แล้วไงอะครับมีไอวอลทำไมหรอยิงได้ยิงไปยิงได้ยิงไปเก็บของชิวๆด้วย <laughs> เก็บของชิวๆด้วยก็มาดินี่ไงล่ะทำไรจะชุบยังไงจะชุบยังไง มาครับ เดี๋ยวนี้ต้องเจอซองผมว่าเฮ้ยมีคนเหยียบกับระเบิดผมนะตรงไหนวะผมลืมไปแล้วว่าผมตั้งกับระเบิดไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ มาให้พี่กวกตูดซะดีๆเอ็งจะไปไหนฮะเฮ้ยมันอยู่ตรงบ้านมันอยู่ตรงบ้านมาให้พี่กรวกซะดีๆมาให้กรวกซะดีๆไปไหนเอ่ยลงล่างลงล่างเหรอนี่ไงล่ะตัวแตกตัวแตกสแลกขาดโอ้กับระเบิดโอ้ยเนอะ โดนกับระเบิดอีกแล้วเดี๋ยวขอเก็บของก่อนนะครับตอนนี้ก็ได้ไป6คิวละรู้สึกว่ามันจะมีตัวไอ้จากข้างหลังอยู่นะเพราะตอนนั้นมันยิงสไนใส่ผมนะครับนี่ก็ซองยาวถามจริงเล่นกันไปได้ไงว่าซองยาว จักแรวเอ้ยเห็นคนแวบๆผมเห็นคนแวบๆนี่ไงล่ะเห็นคนแวบๆก็มาดิครับนึกว่ามันจะพ้นสายตาอันเฉียบคมของพี่ที่มีคาตานะดำคาตานะดำเกี่ยวอะไรวะเฮ้ย <laughs> คาตานะดำโอ้ยคนดูกล้าว่ะคุณผู้ชมผมไม่ค่อยกล้าแบบกล้าซองยาย่อทำอะไรกันนะโอ้ไม่ติดหัวเป้ามันไม่ค่อยล็อกนะครับผมปรับ DPI มาใหม่นะฮะเมาส์เร็วมากคือแบบวางเป้าให้มันล็อกสีแดงไม่ได้เลยอะคือแบบแค่จะวางปุ๊บมันก็ไม่ล็อกตัวแล้วครับผมยิงขาดได้ไหมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้โอ้โหแล้วโคตรเบาโอ้สกาตัวนี้มันลดระยะนะฮะเอ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้ยปาระเบิดไม่ทันแล้วมันมาชิดแล้วโอ้เกือบไปก่อนไปก่อนขอตั้งหลักก่อน
Okay.
โอ้โหถ้ามาสองผมตายแน่นะฮะขนาดซองยาวแค่คนเดียวยังยิงหมดแม็กอะมันมาสองผมไม่ตายเลยหรือระเบิดไปนะฮะ มาดิครับผมก็มาดิไอหลอนมาดิไอกลวกมาดิโดนระเบิดกู โดนระเบิดเหรอเออตายไปดิโดนระเบิดหลาโดนระเบิดหลานี่ไงล่ะโดนระเบิดหลาเพื่อนมันถึงกับเหวอเฮ้ยทำไมเพื่อนเราตายไวขนาดนั้นวะโดนอะไรเนี่ยเฮ้ยอยู่นี่ ก็มาดิครับผมโอ้โหเมาส์ผมสะบัดมากนะฮะสงสัยผมต้องไปปรับความช้าลงแต่ปรับความช้าลงก็ดึงหัวไม่ขึ้นอีกอ่ะไปไหนครับนี่ไงล่ะโอ้โหสองนัดตายนี่ไงละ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 กวนตีนที่สองนัดตายเพราะว่าผมยิงสกาไปแล้วไงคือบอกเลยถ้าเมื่อกี้ถ้ามันไม่โดน damage อะไรเพราะเผลอสี่นัดยังไม่ตายนะครับ ท้อเลยหัวละวงบีบโคตรแรงตอนนี้ได้มา8 kill นะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปหนุกๆต้องกดติดตามนะครับหลายคนเข้ามาดูแต่ไม่กดติดตามผมก็เสียใจ คอแหบคอแห้งหิวนะโอ้โหเฮ้ยข้างหน้ามีคนข้างล่างก็มีโอ้โหไปทางไหนก็โดนดักเอาไงดีวะผมว่าต้องแลกไอ้ตัวข้างหน้าเลยวะ ก็มาดิครับผมนี่ไงล่ะเฮ้ยเดี๋ยว นี่ไงนี่ไงเมื่อกี้กำลังรีเมาส์พอดีก็มาดิครับโอ้หัว70เวแล้ววงก็เข้ายากโอเคครับต้องตั้ง ice wall วะตั้ง ice wall โอ้โหตั้งช้าไปหน่อยนึงตั้งช้าไปหน่อยนึงมาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะโยกมันทีนึงนะมาครับโยกโอ้ไม่ได้ยิงโดนมาดิโอ้ กูโยกแล้วนะเว้ยมึงยังจะยิงโดนอีกอะ คือเพราะซองยาวมันทำให้ผมแบบไม่ค่อยกล้าเล่นเลยครับทุกคนMy god เอาเป็นว่ากลับไปเล่นซองควงเหมือนเดิมฮะทุกคน <laughs> เอาเลยครับคุณผู้ชมอะผมว่ากลับไปเล่นซองควงเหมือนเดิมครับคือตั้งแต่จังหวะที่ผมยิงไอ้นั่นไป 4-5 เม็ดแล้วมันไม่ตายอะคือผมผวาเลยอะแบบไอ้เหี้ยผมไม่กล้า 2-1 ไม่กล้าอะไรเลยอะเดี๋ยวกลับไปเล่นซองควงเหมือนเดิมแล้วกันนะฮะเอาเป็นว่าใครอยากให้เล่นเซตอะไรก็สามารถบอกได้เรื่อยๆนะครับผมจะทำให้นะฮะ เราเล่นเกมเพื่อความสนุกนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องชนะไปตลอดนะครับ เราเอาแค่แบบเล่นแล้วมันสนุกก็พอนะครับคุณผู้ชม เอาเป็นว่าหากใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าหลายคนไม่ค่อยกดติดตามเลยนะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะครับ ผมถ้าพูดคำหยาบไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพื่อความบันเทิงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับทุกคน